ดินแดนที่เต็มไปด้วยป่าตึกผู้คนที่พุกพ่านเมืองที่ผสมผสานวัฒนธรรมของตะวันออกและตะวันตกอย่างกลมกลืนที่ที่เป็นสวรรค์ของผู้คนที่หลงไหลในการกินและซื้อของเราเรียกเกาะแห่งนี้ว่าฮ่องกงครั้งนี้ผมและหมามีเดินทางกันมากันแค่สองคน ไม่ได้พาน้องรันมาด้วยเพราะเรามีภารกิจเรื่องงานต่อที่ประเทศจีนในวันที่มาถึงพวกเราก็เริ่มต้นด้วยการหลงทางในป่าคอนกรีตแห่งนี้ทั้งยังฝนตกบวกกับสัมภาระของมามีที่หนักอึ้งทำให้เป็นอุปสรรคเล็กน้อยในการค้นหาห้อง Airbnb ที่เราจองไว้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมและมามีมาเยืยนอนเกาะแห่งนี้ ึงแม้การมาของผมครั้งก่อนจะเนิ่นนานาม,มาแล้วก็ตามแต่สิ่งต่างๆในเมืองแห่งนี้ก็ดูจะไม่เปลี่ยนแปลงจากความทรงจำของผมสักเท่าไหร่บ้านเมืองที่บีเสียดคับแคบแต่รู้สึกอบอุ่นได้อย่างบอกไม่ถูกร้านอาหารที่ต้องต่อคิวรอเนิ่นนาน,านแต่คุ้มค่าเพราะโคตอร่อยทางเดินที่หนาแน่นไปด้วยผู้คนแต่กลับเดินทางไปไหนมาไหนอย่างสะดวกสบาย สูงเฉียดฟ้าที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนเดินอยู่ในโลกอนาคตและแสงสีเสียงในยามค่ำคืนทำให้ผมอดคิดถึงช่วงเวลาในอดีตไม่ได้ครั้งนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันแบบง่ายๆสบ,สบายๆไม่ยังลี Yeah, yeah, Underrated, underrated, underrated we the know? underdogs, underrated. underestimated, underrated underrated, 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 we the underdogs, underestimated, we the one, we the one, we the one, yeah, out of the darkness I rose up, golden my soul, it's a gold rush, yeah, yeah. Honor and freedom, I toast up. Kicking game on the snare drum. hard on the beat, let it bleed out like sacrifices. Cut it open, emotions spilling like oil and coasting. There are people my mental, I'm pinning a pistol and shoot down the criticisms. Individually, I heard the voices they told us, yeah. Throw dirt on my name and wish me the worst and scold us, yeah. Shot through the heart and pray on my downfall. But Young T prevailed on my outlaw. Stand on top of the table like John Wall. Got the cross on my chest like Olympic gold. Rapids move on the floor like a jazz song. Witness greatness, look up in LeBron home. Remember, next time for you, doubt us. That only made me go John Jones. HGH, I got the shortcut. Got on my side, you got bad luck. Look at how they are doubt us. Yeah, they doubt us, yeah. Underrated underrated. nothing more you know. you hey, hey.